สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ วิชากายหยกที่ฮันเซนฝึกนั้นมีต้นกำเนิดมาจากวิชาเหมัน เขาไม่เคยรู้ว่าผู้ที่คิดค้นวิชาเหมันขึ้นมานั้นเป็นใคร เขาคาดเดาว่ามันเป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่าเทพจันทรา ส่วนเรื่องที่ว่าเทพจันทราอยู่ระดับไหนและเป็นเผ่าพันธุ์อะไรนั้นเขาไม่รู้ บางทีเทพจันทราอาจจะเป็นเทพสปิริตก็เป็นได้ การที่ในจักรวาลแห่งนี้มีพลังที่คล้ายคลึงกับวิชากายหยกอยู่ นอกจากวิชาเหมันแล้วฮันเซนก็คิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้อื่นไม่ได้อีก พลังของวิชาเหมันนั้นแตกต่างไปจากพลังน้ำแข็งล้วนๆ ความหนาวเย็นเป็นเพียงแค่ผิวเผินของมันเท่านั้น แก่นแท้ที่แท้จริงของวิชาเหมันคือวิชาจีโน่ที่จะชำระล้างยีนของร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อทำให้ร่างกายสมบูรณ์แบบถึงระดับที่ไร้ซึ่งข้อบกพร่อง แต่จักรวาลที่เขากำลังอยู่ในตอนนี้สำหรับสหพันธ์แล้วมันถูกคำนึงว่าเป็นโรคปฏิสสาร ด้วยเหตุนั้นวิชาเหมันควรจะไม่ทำงานในที่แห่งนี้ แต่ความหนาวเย็นตรงหน้านั้นเป็นพลังของวิชาเหมัน และมันไม่ได้ถูกจำกัดโดยกฎของโลกใบนี้ มันทำให้ฮันเซนอยากรู้ขึ้นมา เขามองไปยังผู้หญิงที่ถูกแช่อยู่ในน้ำแข็ง เขายังเห็นไม่ชัดเจนเนื่องจากความหนาของชั้นน้ำแข็ง แต่จากการคาดเดาจากรูปร่าง ฮันเซนรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่งดงามอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ นี่ไม่ใช่วิชาเหมัน ฮันเซนสัมผัสก้อนน้ำแข็ง เขารู้สึกถึงพลังบนผิวของมันและคิดว่านั่นมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ถึงแม้มันจะคล้ายคลึงกันมากๆ แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไป บอกายมองผู้หญิงในก้อนน้ำแข็งและพูดอย่างตื่นเต้น ข้ากำลังจะรวยแล้ว ที่อยู่ข้างใต้นี้ต้องเป็นยีนเลสร่างมนุษย์ไม่ผิดแน่ พวกเจ้าอย่าได้มาแย่งข้า ข้าต้องการยีนเลสร่างมนุษย์ที่งดงามนี้ และข้าจะจ่ายส่วนแบ่งให้กับพวกเจ้า ลีปิงอยู่ถามอย่างเย็นชา เจ้าบ้าไปแล้วหรือยังไง เจ้าคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยีนเลสอย่างนั้นเหรอ ไข่ยีนของงูน้ำแข็งยังใช้น้ำแข็งเป็นเปลือกไข่ของมันเลย บางทียีนเลสร่างมนุษย์นี้ก็คงจะใช้น้ำแข็งเป็นเปลือกไข่เช่นเดียวกัน บอกายน้ำลายไหลขณะที่มองไปที่ผู้หญิงในก้อนน้ำแข็ง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่งดงามมาก่อน เพียงแต่ว่ายีนเลสร่างมนุษย์นั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ลีปิงอยู่พูด ถ้าเป็นข้า ข้าจะไม่มองโลกในแง่ดีแบบนั้น บอกายต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าก้อนน้ำแข็งเริ่มจะละลายเนื่องจากถูกแสงสว่าง ไออันหนาวเย็นลอยจากน้ำแข็งที่ละลายแล้วก่อตัวเป็นหมอกขาว ระวัง ลีปิงอยู่พูดขณะที่ถอยออกไป เธอดูเหมือนจะหวาดกลัวไออันหนาวเย็นนั้น ฮันเซนเองก็ถอยออกไปเช่นกัน เขาดึงบอลกายไปกับเขาด้วย เขารู้ว่าวิชาเหมันนั้นทรงพลังขนาดไหน พลังของมันไม่ใช่แค่ความหนาวเย็นเท่านั้น บอกายออกมาช้ากว่าคนอื่นๆ ไออันหนาวเย็นนั้นสัมผัสแขนเสื้อของเขา ซึ่งถูกแช่แข็งในทันที บอกายรีบฉีกแขนเสื้อออก ขณะที่แขนเสื้อถูกฉีกออกไป มันก็ถูกแช่แข็งจนกลายเป็นเหมือนกับคริสตัลก่อนที่จะแตกกระจายเมื่อร่วงลงกับพื้น บอกายตกตะลึง เขาไม่ลังเลอีกแล้วก็รีบถอยออกมาจากบริเวณนั้น เขาเห็นรากของต้นไม้ปลดปล่อยหมอกสีขาวอันหนาวเย็นออกมาปกคลุมทั้งต้นพลัม ภายใต้การสะท้อนของแสงที่อยู่รอบๆ มันดูเหมือนจะเรืองด้วยสีรุ้ง ในตอนที่ไอเย็นลอยขึ้นมา ดอกพลัมบนต้นไม้ก็เริ่มจะตาย ดอกพลัมสีชมพูมากมายปลิวไสวในไอเย็น มันเป็นภาพที่งดงามอย่างน่าประหลาด มันเป็นเหมือนกับฝนดอกไม้ที่กลับตาลปัตรท่ามกลางฝนดอกไม้เสียงของผู้หญิงดังขึ้นมาให้ได้ยินจากไอเย็น ข้ามคืนนับพันเต็มไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่าและเกลียดชัง ข้าอยากที่จะมัวเมาและไม่ตื่นขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นมีชีวิต ดวงตาของบอลกายเบิกกว้างขณะที่เขาจ้องมองไปที่หมอก เขาเห็นเงาสีขาวกำลังเดินเข้ามา ในตอนที่รีปิงอยู่ได้ยินเสียงของผู้หญิงคนนั้นสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป ไม่นะ นางคือนายกอดโนมูลของอาณาจักรฉิน พวกเราควรรีบหนีไปจากที่นี่ บอลกายและฮันเซนตกใจ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับนายกอดโนมูลมาก่อน แต่เสียงตะโกนของรีปิงอยู่ก็บ่งบอกถึงอันตรายที่พวกเขากำลังเผชิญ พวกเขาจึงรีบตามเธอไป แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นอีกครั้ง ไม่อยากเชื่อเลยว่ายังมีคนที่จำชื่อของข้าได้ มีผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่งออกมาจากหมอกอันหนาวเย็น มันเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่ถูกแช่อยู่ในก้อนน้ำแข็ง เท้าเปล่าของเธอสัมผัสกับพื้นเบาๆ หลังจากนั้นแสงอันหนาวเย็นที่น่ากลัวก็แวบขึ้นมาและเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆกลายเป็นน้ำแข็ง ลีปิงยูฉีกมิติของอวกาศเพื่อจะหนีไป แต่เธอถูกแช่แข็งกลางอากาศ ปากของบอลกายเปิดกว้างเช่นเดียวกับดวงตาของเขา ขณะที่เขาถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง ร่างกายของแฮนเซนวับด้วยแสงสีทอง แต่เขาถูกจำกัดการเคลื่อนไหวโดยแสงอันหนาวเย็นนั่น เขาไม่สามารถหนีไปได้ ไอเย็นปกคลุมรอบตัวของเขา โชคดีที่ร่างกายของเขาต้านทานต่อความหนาวเย็นเนื่องจากเคยฝึกวิชากายหยก ไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาก็คงจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ถึงแม้เขาจะรวมร่างกับราชานกยูงปีกทองอยู่ก็ตาม เจ้าฝึกวิชาเหมันอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงชุดขาวถามขณะที่มองไปที่แฮนเซนด้วยความแปลกใจ เธอสังเกตเขาอย่างละเอียด แฮนเซนมองไปที่ผู้หญิงชุดขาวและถาม เจ้าฝึกวิชาเหมันเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าเป็นใครกัน ผู้หญิงชุดขาวไม่ตอบเท้าของเธอดูเบาหวิวเหมือนกับ fairy จากเทพนิยาย และเธอก็มาปรากฏตัวตรงหน้าแฮนเซนในพริบตา เธอยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่หว่างคิ้วของเขา ท่าทางการเคลื่อนไหวของเธอนั้นดูสง่างาม แต่มันก็ยังคงทำให้แฮนเซนรู้สึกขนลุก เขากระพือปีกทองเพื่อสร้างแสงสีทองขึ้นมา แสงสีทองเหล่านั้นก่อตัวเป็นขนนกด้านหลังของแฮนเซน พลังขนนกเต็มนภาพุ่งออกไปในทิศทางของผู้หญิงชุดขาว ขนนกยูงสีทองที่ไปสัมผัสกับไอเย็นนั้นถูกแช่แข็งกลางอากาศ แฮนเซนพยายามบินหนีไปด้วยความเร็วสูงสุด แต่เนื่องจากแสงอันหนาวเย็นนั้นแช่ปีกแข็งบนหลังของเขา ความเร็วในการบินของเขาก็จึงลดลงไปอย่างมาก ร่างกายของผู้หญิงชุดขาวไม่มีความเปลี่ยนแปลงนิ้วหยกของเธอยังคงชี้มาที่หว่างคิ้วของแฮนเซนเช่นเดิมขณะที่เธอเข้ามาใกล้เรื่อยๆ สีหน้าของแฮนเซนดูมืดมน วิชาเหมันของผู้หญิงคนนี้น่าสะพรึงกลัวมากๆ มันทรงพลังกว่าที่แฮนเซนจะหยั่งถึง แม้แต่ราชานกยูงปีกทองร่างสุดยอดก็ไม่อาจต่อกรมันได้ ปุ้ง วินาทีต่อมาแฮนเซนก็ทำลายแรงกดดันจากกฎของโลกแห่งนี้โดยใช้กำลัง พลังที่น่ากลัวระเบิดจากภายในตัวของเขา ขณะเดียวกัน เขาก็ใช้วิชากายหยกและชี้นิ้วออกไปปะทะกับนิ้วของผู้หญิงชุดขาว นิ้วของทั้งสองคนประจบกันกลางอากาศ พลังที่น่ากลัวทั้งสองปะทะซึ่งกันและกัน แต่ทว่ามันไม่ได้เกิดเป็นแรงระเบิดขึ้นมา มันไม่แม้แต่จะเกิดเป็นคลื่นเสียง มันเหมือนกับว่าพลังทั้งสองนั้นหลอมรวมเข้าด้วยกันและสลายไป เจ้ามาจากอีกโลกหนึ่ง ผู้หญิงชุดขาวพูดกับแฮนเซนด้วยความแปลกใจ เจ้าเป็นใครกัน ดวงตาของแฮนเซนเป็นเหมือนกับใบมีด ขณะที่มองไปที่ผู้หญิงตรงหน้า พลังโจมตีแบบเต็มกำลังของเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับเธอ นั่นแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างน่าสะพรึงกลัว หลังจากที่ได้ปะทะพลังกันแฮนเซนก็รู้ว่าทำไมวิชาเหมันของผู้หญิงชุดขาวถึงได้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป พลังของเธอนั้นไม่สามารถนับว่าเป็นพลังของวิชาเหมันอีกต่อไปแล้ว พลังของเธอเป็นเหมือนกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ มันเป็นวิชาเหมันที่กลับตาลปัตรด้วยเหตุนั้นในตอนที่มันปะทะกับพลังของวิชากายหยกจากเขา พลังทั้งสองจึงหักล้างกันและสลายไป ในเมื่อเจ้าฝึกวิชาเหมัน เจ้าก็ควรจะรู้เกี่ยวกับเผ่าวิชและเทพจันทรา ผู้หญิงชุดขาวพูด เจ้าคือเทพจันทราผู้คิดค้นวิชาเหมันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เจ้าพูดถึงเผ่าวิชใช่ไหม นั่นหมายความว่าเจ้าต้องมาจากจักรวาลจีโน่ แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดพลังโดยกฎของโลกใบนี้ แฮนเซนมองผู้หญิงชุดขาวด้วยความแปลกใจ ผู้หญิงชุดขาวไม่ตอบ เธอยื่นมือออกมาและชี้ไปที่แฮนเซน ครั้งนี้ออร่าของเธอเปลี่ยนไป พลังที่แตกต่างกันทั้งสองอย่างรวมตัวกันที่นิ้วของเธอ มันทำให้แฮนเซนขนลุกไปทั้งตัว แฮนเซนมองเห็นอย่างชัดเจนว่านายก็อดโนมูลกำลังใช้วิชาเหมันและวิชาเหมันแบบกลับตาลปัตรพร้อมๆกัน ซึ่งพลังทั้งสองก็รวมเป็นหนึ่งเดียว นั่นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ มันเป็นพลังที่แม้แต่แฮนเซนยังรู้สึกสะพรึงกลัว ทันใดนั้นร่างกายของแฮนเซนก็ลอยขึ้น ตัวของเขาเรืองไปด้วยแสงสีขาว พลังทั้งหมดของเขาถูกกัดกร่อนโดยแสงสีขาวนั่น เขาได้เข้าสู่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดและชกหมัดออกไปใส่นิ้วหยกของนายก็อดโนมูล แฮนเซนสลายพลังของนายก็อดโนมูลไปได้สำเร็จ แต่กำปั้นของเขาก็รู้สึกหนาวไปถึงกระดูก เมื่อเขาก้มลงไปมองเขาก็พบว่ากำปั้นของเขามีบาดแผลหลังจากที่ถูกไอเย็นเข้า ถึงแม้มันจะไม่ได้สร้างความเสียหายกับกระดูกของเขา แต่มันก็ยังคงทำให้แฮนเซนรู้สึกแปลกใจอยู่ดี เขาไม่ได้รับบาดเจ็บขณะที่อยู่ในโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด พลังของนายกอดโนมูลนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าชินซิวเลย บางทีเธออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ ฮะ พลังที่เจ้ามีนั่นคืออะไรกัน มันป้องกันพลังทลายโลกาของข้าได้ยังไง นายก็โนมูลประหลาดใจเช่นกัน แฮนเซนต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามิติรอบๆกำลังจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันมีออร่าที่น่ากลัวกำลังจะเข้ามา ไอ้คนน่ารำคาญนั้นกำลังมา พวกเราควรจะไปคุยกันต่อที่อื่น นายกอนโนมูนซ่อนออร่าของเธอ พร้อมกับโบกมือเพื่อพาตัวรีบิงยูและบอมกายไปกับเธอด้วยฮันเซนสัมผัสได้ว่ามีเทพสปิริตกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ดังนั้นเขาจึงซ่อนพลังของตนเองด้วยเช่นกัน เขาใช้ปีกทองของราชานกยูงบินตามนายกอนโนมูนไป หลังจากที่พวกเขาทั้งสองจากไปได้ไม่นานเทพสปิริตคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ใต้ต้นพลัม เขามองไปรอบๆราวกับว่าเขากำลังมองหาอะไรบางอย่าง ในตอนที่สายตาของเขาไปหยุดอยู่ที่ต้นพลัมที่แห้งตายสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป ไม่นะ นายกอดโนมูลปรากฏตัว ข้าต้องรีบกลับไปรายงานนายท่าน เทพสปิริตคนนั้นฉีกมิติและหายตัวไปโดยไม่รอช้า นายกอดโนมูลบินลงไปบนดาวที่ไร้ผู้คนฮันเซนตามเธอไป เธอมองมาที่เขาด้วยความสนใจและพูด ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่านอกจากชินซิลแล้ว มันยังมีคนอื่นที่เดินทางระหว่างสองโลกอีก เจ้าเป็นใครกัน ข้าคือฮันเซนข้าเป็นมนุษย์ ข้าเป็นเพื่อนกับเผ่าวิชที่ชื่อหานยี่เฟย ถ้าเจ้าเองเป็นหนึ่งในเผ่าวิช แล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไงกัน นายกอนโนมูลไม่ได้ตอบคำถามของเขา แต่เธอแค่ถามต่อว่า วิชาเหมันของเจ้าได้มาจากหานยี่เฟยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ แฮนเซนอธิบายให้เธอฟังว่าเขาได้วิชากายหยกมาได้ยังไง นายกอนโนมูลพยักหน้า ถึงแม้เจ้าจะไม่ได้รับการสืบทอดจากเผ่าวิชอย่างเป็นทางการ แต่ในเมื่อเจ้าฝึกมัน มันก็ถือว่าเจ้าเป็นลูกศิษย์ของข้า แต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่ใช่เผ่าวิช ก่อนที่ฮันเซนจะได้พูดอะไรนายกอนโนมูลก็พูดกับตนเองว่า เขาไม่ใช่หนึ่งในเผ่าวิชแล้วมันจะยังไง จู่ๆฮันเซนก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาถามขึ้นว่า ข้าขอถามเจ้าได้ไหมว่าเจ้ายังนับว่าเป็นหนึ่งในเผ่าวิชไหม นายกอดโนมูลส่ายหัว ข้าไม่ใช่หนึ่งในเผ่าวิชอีกต่อไปละ เทพจันทราได้ตายไปละ ในชีวิตนี้มีแค่นายกอดโนมูล ฮันเซนเข้าใจว่านายกอดโนมูลหมายความว่าอย่างไร เขามองเธออย่างแปลกๆและพูด นี่หมายความว่าเจ้าเกิดใหม่โดยที่ยังมีความทรงจำในชาติก่อนอย่างนั้นเหรอ นายกอดโนมูลพยักหน้าและพูด ใช่ แต่ถึงข้าจะกลับมาเกิดใหม่ ข้าก็ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตธรรมดาทั่วไป ข้ายังคงรักษาเครื่องหมายความเป็นตนเองเอาไว้ มันเหมือนกับการยืดชีวิตของตนเอง เจ้ารู้ไหมว่าเรื่องการเกิดใหม่และโลกทั้งสองโลกนี้มันยังไงกัน ฮันเซนถาม นายกอนโนมูลมองไปที่ฮันเซนแล้วพูด การเกิดใหม่ระหว่างโลกทั้งสองโลกนั้นไม่ใช่การเกิดใหม่จริงๆ มีเพียงแค่สปิริตของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่จะไปกำเนิดในอีกโลกหนึ่ง สปิริตนั้นเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ มันไม่มีทั้งความทรงจำและอารมณ์ความรู้สึก ในชีวิตนี้เจ้าเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเจ้าตายแล้วไปเกิดใหม่ในโลกอีกโลกหนึ่ง ทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าก็จะถูกลบไป มีเพียงแค่สปิริตของเจ้าเท่านั้นที่จะไปสู่อีกโลกหนึ่ง และมอบชีวิตใหม่ให้กับเจ้า ชีวิตนั้นอาจจะเป็นมนุษย์ แต่มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างออกไปเช่นกัน จะยังไงก็ตามมันก็ไม่ใช่ตัวเจ้าอีกต่อไป สปิริตนั้นเกิดใหม่ได้อย่างไม่จำกัด แต่เจ้านั้นทำไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเทพสปิริตล่ะ แฮนเซนถาม นายกอนโนมุนเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่จะตอบว่า สปิริตระหว่างทั้งสองโลกนั้นไปเกิดใหม่ได้อย่างไม่จำกัด เจ้ารู้สึกไหมว่ามันเหมือนกับอะไร เจ้าจะหมายถึงเครื่องจักรนิรันดรอย่างนั้นใช่ไหม แฮนเซนเคยคิดมาก่อนว่าชีวิตในทั้งสองโลกนั้นเป็นเหมือนกับเครื่องจักรนิรันดรที่ไม่มีที่สิ้นสุด ใช่ มันเหมือนเครื่องจักรนิรันดร นายกอนโนมูลพูด แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเรารู้ว่าเครื่องจักรนิรันดรนั้นไม่มีอยู่จริง ทฤษฎีที่เรียกกันว่าเครื่องจักรนิรันดรจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง เจ้าจะบอกว่าเทพสปิริตก็คือปัจจัยภายนอกที่ว่านั่น และพวกเขาคือคนที่ทำให้เครื่องจักรนิรันดรทำงานอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เสียทีเดียว ส่วนหนึ่งของข้อสันนิษฐานนั้นถูกต้อง เทพสปิริตจะยับยั้งบางสิ่งที่ทรงพลังเกินไป และพวกเขาจะกำจัดอะไรก็ตามที่มีภัยต่อเสถียรภาพของพวกเขา นั่นรวมถึงชินซิว หรือแม้กระทั่งตัวของข้า หลังจากพูดแบบนั้นนายกอนโนมูลก็มองไปที่แฮนเซน สถานการณ์ของเจ้าทำให้ข้าสับสน ตามหลักแล้ว เจ้าเป็นผู้แหกกฎเหมือนกับชินซิว เจ้าเป็นภัยต่อเครื่องจักรนิรันดรของจักรวาลนี้ เจ้าอาจจะทำลายมันได้ในที่สุด เมื่อก่อนนั้นในตอนที่ชินซิวเข้าไปในจักรวาลจีโน่ ถ้าเขาไม่ได้รับการปกป้องจากเผ่าพันธุ์ของข้า ข้ากลัวว่าเขาก็คงจะถูกเทพสปิริตฆ่าตาย ข้าไม่รู้ว่ามีกี่ครั้งที่เขาเกือบจะต้องตาย หลังจากที่พยายามทุกวิถีทาง เขาก็ตั้งรากฐานในจักรวาลจีโน่ได้สำเร็จ หลังจากที่พูดแบบนั้นนายกอนโนมูลก็มองมาที่แฮนเซนอย่างแปลกๆ เห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นผู้แหกกฎของจักรวาลนี้ แต่เทพสปิริตนั้นไม่เล็งเป้ามาที่เจ้า พวกเขาปล่อยให้เจ้าไปไหนมาไหนได้ตามชอบ นอกจากนั้นเจ้ายังทำลายกฎของโลกนี้ ถ้าชินซิลทำเหมือนกับเจ้า เทพสปิริตก็คงจะมาฆ่าเขานับครั้งไม่ถ้วนไปละ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะร่างกายของข้ามียีนของชินซิล ด้วยเหตุนั้นข้าจึงถูกนับว่าเป็นมนุษย์ของโลกนี้ แฮนเซนบอกกับเธอว่าเขามาจากไหน ข้าไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น นายกอนโนมูลพูดอย่างมั่นใจ นั่นไม่ใช่เหตุผลอย่างแน่นอน ไม่ว่าเจ้าจะมียีนของชินซิลอยู่ในตัว หรือแม้กระทั่งเจ้าจะเป็นลูกแท้ๆของเขา ถ้าเจ้าแหกกฎอย่างที่เจ้าทำ เทพสปิริตก็จะไม่มีทางนิ่งเฉย ในโลกนี้ข้าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ข้าเพียงแค่มีเครื่องหมายของตัวข้าในชาติก่อน ถึงอย่างนั้นข้าก็กลายเป็นศัตรูของเทพสปิริต หรือบางทีมันอาจเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งข้าเคยปกป้องโลกเอาไว้ แฮนเซนพูด ปกป้องโลกเอาไว้ โลกไหนกันที่เจ้าปกป้อง นายกอนโนมูลมองแฮนเซนด้วยความสับสน จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ